สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจตกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส special หนึ่งประจำค่ำคืนวันพุธนะครับย้ำว่าวันนี้เรามีนัดกันรายการกระแสต่างประเทศไลฟ์ตอนสองทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวอ่ะมาถึงค่ำคืนวันพุธพี่เจเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับเรดบูลซาบวกจากออสเตรียจะเปิดบ้านเจอกับคลับบรูซจากเบลเยียมนะครับซาบวกรอบที่แล้วเนี่ยชนะบรานประตูรวม ห้าสอง ครับแต่ว่าเกมล่าสุดในลีกทำได้แค่บุกเสมอรีดมาสองต่อสองนะครับโทมัสเลสกุนซือก็มีจาคอบรัตมูเซนคุมเกมรับตรงกลางก็มีแมตต์บริสตัฟนะครับมีซูมาล่าเดียบาเต้สามอารุก็นำโดยเนเน่คาริมโอดิซิโวตัวเก่านะครับแล้วก็กองหน้าตัวเก่งเอ็ดมุนไบดูหัวหอกชาวกาน่าครับในขณะที่คลับบูสได้บายมารอบนี้เลยนะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกแพ้เมเชเลนมา หนึ่งสอง นะครับนิกกี้ฮาเยนก็มีเซตโรเมโรคุมเกมรับตรงกลางมีออนเยดิก้าตัวไนจีเรียฮันส์วานาเคนตัวเก่งนะครับแนวรุกก็มีคริสตอสทีโซลิสฮูโกเวลเซนกองหน้าโรเมโอเฟียแมนนะครับเจอหนล่าสุดคือยูโรปาลีก สองพันสิบเก้า รอบ สามสิบสอง ทีมปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันนะครับก็คลับบูชนะ สองหนึ่ง แต่ว่าซอบวกก็ถล่มคืน สี่ศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงนะครับเอาง่ายๆคลับบูสดูฟอร์มหลุดในเกมแพ้เมเชแลนนะครับพี่เห็นมองว่ากองหลังยังมีปัญหา แล้วการมาเยือนซาวบวกไม่ง่ายครับกระแสต่างประเทศไหลซาวบวกด้วยวัดใจซาวบวกในบ้านพี่เห็นมองว่าปิดประตูแพ้ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์ซาวบวกเป็นกระแส special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในรายการคืนนี้นะครับสวัสดีครับ